กฏการสร้างงานสร้างอาชีพในแต่ละท้องถิ่นนั้นเกิดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จุดหนึ่งคือที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองร่ำรวยสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มีศิลปะวัฒนธรรมเก่าใหม่ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะ ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นั่นมีงานฝีมือช่างไม้ที่ขึ้นชื่อนะคะ ใครไปที่นั่นต้องแวะเวียนไปซื้อสินค้าสร้างรายได้ให้กับชุมชน แต่ว่าสถานการณ์โควิด-19 ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงค่ะ ชาวบ้านก็เลยต้องเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายสร้าง target ใหม่ๆ แล้วก็เพิ่มพื้นที่จำหน่ายผ่านทางออนไลน์ด้วยค่ะ
ไปถ่ายรูปของร้านนั้น ถ่ายรูปของร้านนั้นเงี้ยครับ แล้วก็ถึงเวลาลูกค้าสั่งมาก็ไปหยิบแล้วก็ส่งให้เปิ้นเอาร้านปุ้นพ่องร้านเพพ่อง แล้วแต่ว่าเขาจะส่ง ขายไปในทางออนไลน์อย่างใดครับ
ก่อนหน้านี้บ้านถวายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทางด้านศิลปวัฒนธรรมที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่ที่ผู้คนนิยมมาซื้อของตกแต่งจากไม้แท้ และงานหัตถกรรมฝีมือดีในราคาย่อมเยาค่ะ
ปี53 54ก็ยังเจริญเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่เนาะครับเนาะ แล้วมันก็ค่อยๆมี หลายๆเรื่องเป็นปัจจัยเข้ามา แต่ว่า ตัวของบ้านเราก็ยังไปได้ดีอยู่อะครับ โควิดเนี่ยมันเป็นคนช่วงที่คนบ่เดินทางเลย แล้วก็ สังเกตว่าจากที่สนามบินเครื่องบินจะผ่านมาเกือบทุกชั่วโมงอะครับทุกชั่วโมงเนี่ยคือถ้าร้านเราปิดไปมันเหมือนจะเงียบเหงาแล้วก็ซบเซาอะครับ มันมีความหดหู่อะ เขาก็พยายามว่าเฮ้ยผู้ร้านเปิดคนจะไม่แอวผมมาแอวโมฮะแต่ว่าเปิดให้มันเป็น เหมือนกับสวนสาธารณะที่ มันยังมีดอกไม้มีอย่างให้ชมอยู่อะครับ
ด้วยต้นทุนของหัตถกรรมจากช่างฝีมือดี การขายออนไลน์จึงเป็นคำตอบที่ช่วยพยุงรายได้ของช่างฝีมือที่นี่ค่ะ
หันมาทางเรื่องของค้าขายตรงโซเชียลตรงอินเทอร์เน็ตมากขึ้นของร้านของตัวเก่าก็เอาสินค้าของร้านอื่นเปิ้นในโดยรอบหมู่บ้านเราก็ จะหยิบจับสินค้าตัวไหนก็ลองดูลองเอามาทำลองมาขายในตลาดออนไลน์ตัวเองครับสมาชิกตรงร้านก็จะขายราคาส่งให้หรือว่าบางที เราก็บ่ต้องไปสต็อกซื้อของแค่ไปถ่ายรูปของร้านนั้นถ่ายรูปของร้านนั้นเงี้ยครับ แล้วก็ถึงเวลาลูกค้าสั่งมาก็ไปหยิบ <coughs> ไปหยิบแล้วก็ส่งให้เปิ้นถ้าอย่าง เขาไปขายในเฟซในเพจของ Facebook อะบางทีเปิ้นก็ทักมา แล้วเปิ้นก็ว่าขอเข้าไปดูได้ไหมครับอ๋อยินดีครับเรียนเชิญครับผมอยู่ในหมู่บ้านถวาย
เมื่อการขายแบบเดิมไม่สามารถพยุงและสร้างมูลค่าสินค้าได้มากนัก การจับมาแต่งตัวใหม่ ผสมดีไซน์ให้เข้ากับยุคสมัย พร้อมปรับวิธีขายนี้ น่าจะเป็นโมเดลทางรอดให้กับหัตถกรรมท้องถิ่นที่นี่ค่ะ